ฟีฟ่า ฟีฟ่าแกอยู่ไหน แกออกมานี่สิ
พี่คาร่า แม่ มาได้ไงคะเนี่ย
นี่ ฟีฟ่า ตอนนี้แม่ทั้งแก่ทั้งป่วย เดินจะไม่ไหวอยู่ละ อีกอย่างฉันก็ไม่มีเวลาดูแลแล้ว แกสองคนก็เอาแม่ไปดูแลเลยแล้วกัน
ได้สิคะพี่
ทำไมผมสองคนต้องเอาแม่ไปดูแลด้วย
ก็เพราะว่าเขาเป็นแม่แกไง ยังไง แกก็ต้องเป็นคนไปดูแล
แล้วเขาเห็นผมเป็นลูกชายของเขาบ้างไหม
ฟีฟ่า แกสองคนน่ะย้ายออกไปจากบ้านฉันได้ละ
ทำไมจู่ๆแม่ถึงมาไล่พวกเราแบบนี้ล่ะครับ
ก็หลานชายของฉันน่ะเขาจะย้ายมาอยู่บ้านนี้แล้วถ้าแกสองคนไม่ย้ายออกไปอ่ะหลานฉันจะนอนที่ไหน
ทำไมแม่ถึงลำเอียงแบบนี้
ลูกพี่สะใภ้แกตอนนี้ก็อายุ17ละ ส่วนแกฟีฟ่า แกแต่งงานกับนันน่ะมาตั้ง3 ปียังไม่เห็นมีลูกเลย พวกแกสองคนน่ะรีบๆย้ายออกไปซะ ฉันได้ยกห้องนอนให้หลานชายของฉัน
แม่ว่าก่อนหน้านี้แม่จะทำไงกับพวกแกสองคน แต่เขาก็คือแม่แก ก็นั่นเมียแกไม่ได้เรื่องเอง อยู่มาตั้งนานไม่มีลูกสักที
พี่ว่าไงนะ แน่จริงพี่ลองพูดอีกทีหนึ่งสิ
พอได้แล้วไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวแม่หนูกับฟีฟ่าจะเป็นคนดูแลเอง
ก็มีแต่นันนี่แหละที่กตัญญูไม่เหมือนใครบางคน
ดึงไว้นะ โอเคดึงตึงๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจดก่อน
นี่แกสองคนทำอะไรอ่ะ
อ๋อ พอดีว่าทางเรามีแผนที่จะสร้างทางด่วนเส้นใหม่ บ้านหลังนี้จะถูกเวนคืน ตอนนี้เรากำลังวัดพื้นที่บ้านหลังนี้อยู่ครับ
ถ้าเวนคืน ก็ต้องได้ราคาสูงนะสิ
ก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีเจ้าบ้านมาเซ็นเอกสารยืนยันใช่ไหม
ใช่ครับ
มาค่ะแม่ เดี๋ยวมากินข้าวต้มก่อนนะคะ กินเยอะๆนะคะแม่ เดี๋ยวจะได้กินยา
นั้น ก่อนหน้านี้แม่ต้องขอโทษนะลูก ตอนนั้นหลานป่วยหนักมาก
ย่าครับ ผมว่าผมคงอยู่ได้อีกไม่นานนะครับ
หลานอย่าพูดอย่างนั้นสิ หลานอายุยังน้อย โรคของหลานน่ะรักษาเดี๋ยวก็หาย ย่าจะเป็นคนดูแลหลานเองนะ เขาไม่อยากให้พวกแกรู้ กลัวพวกแกจะเป็นห่วง แม่ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ อย่าพูดแบบนั้นสิ ยังไงแม่ก็เป็นแม่ของฟีฟ่าสามีของหนูนะ แม่ก็เหมือนแม่ของหนูเหมือนกัน หนูไม่โกรธแม่หรอกค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะลูก
ต่อไปหนูจะเป็นคนดูแลแม่เองนะคะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วง พี่คาร่า นี่พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่เปลี่ยนใจแล้วพี่จะเอาแม่ไปดูแลเองไม่รบกวนพวกแกดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิพี่คาร่า ฟีฟ่า ฟีฟ่า
เดี๋ยวก่อนสิ พวกคุณสองคนรีบเก็บทำไมอ่ะวัดเสร็จแล้วเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เราน่าจะดูแผนที่ผิดที่เวนคืน น่าจะไม่ใช่บ้านหลังนี้ครับ
นี่พวกแกทำงานกันยังไงเนี่ยเรื่องแบบนี้ผิดพลาดได้ด้วยเหรอ
สี่ขายังมีพลาดนักป่ายังมีพัง ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เราก็เสียเวลาเหมือนกัน ไปดิเราไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ดีไหม ไหนๆฉันก็เอาเจ้าบ้านมาแล้วเนี่ยคุณสองคนก็เวนคืนบ้านหลังนี้ไปด้วยเลยสิ
ทำไม่ได้หรอกครับเราก็แค่พนักงานตอกต่อย เราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรหรอกครับ ไป
ฮัลโหลนั่น พี่เปลี่ยนใจแล้ว แกเอาแม่ไปดูแลเลยพี่ไม่มีเวลาแล้ว
พี่คาร่า พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
พี่มาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย พี่ไม่มีเวลาดูแลแม่แล้วแกสองคนแม่ไปดูแลเหรอดีแล้ว
พี่คาร่า นี่พี่คิดดีแล้วใช่ไหม
เออแกสองคนรีบพาแม่ไปไกลๆไป
แม่คะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ
นี่บี พื้นที่บ้านหลังนี้ก็ถูกแล้วนะใช่ป่ะ
อืมใช่จริงๆด้วย
ฮะนี่นะ
นี่พวกแกสองคนมาอีกทำไมเนี่ย
อ๋อ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับเมื่อกี้ผมลองดูในแผนที่แล้ว บ้านที่จะเวนคืนเป็นบ้านหลังนี้จริงๆด้วยครับ
นี่พวกแกสองคนช่วยทำงานให้มันน่าเชื่อถือหน่อยได้ไหม
นี่คุณจะหงุดหงิดทำไมล่ะครับ บ้านเวนคืนกำไรคุณก็ได้หลายเท่าตัวเลยคุณต้องดีใจถึงจะถูกนะครับ
ฉันจะบ้าตายกับพวกแกสองคนจริงๆเลย
อะไรของเขาเนี่ย
หยุดนะแกสองคนเอาแม่คืนมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
พี่คาร่า พวกเราเข้าใจแล้ว ที่พี่จะดูแลแม่หรือไม่ดูแลแม่ ก็ขึ้นอยู่กับบ้านของแม่ จะเวนคืนหรือไม่เวนคืนงั้นเหรอ
ใช่ ในเมื่อฉันเป็นคนดูแลแม่เขาจะเวนคืนบ้านหลังนี้ บ้านของแม่ก็ต้องเป็นของฉัน
แล้วพี่ได้ถามแม่หรือยัง ว่าแม่จะยกบ้านหลังนี้ให้ใคร อีกอย่าง ตอนนั้นที่พี่จะดูแลแม่ ก็เพราะว่าพี่จะได้อยู่บ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอ
งั้นแม่ก็พูดมาเลยแม่จะเอาให้ใคร
ถ้าเวนคืนที่ดินได้ ทรัพย์สมบัติของแม่ทั้งหมด แม่จะยกให้นัน
แม่ แม่ทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงอะฉันเป็นคนคลอดหลานชายมาให้แม่นะ
พี่คาร่า ผมกับนันเราได้คุยกันแล้ว พ่อก็จากไปตั้งแต่เรายังเด็ก แม่ต้องเป็นคนเลี้ยงดูเราตั้งแต่เล็กจนโต เราสองคนก็ได้คุยกันว่าเราจะรับแม่มาดูแลตั้งนานแล้ว ท่านลำบากมามากและเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากท่าน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้วแม่เราสามารถดูแลได้และทรัพย์สมบัติของแม่เราก็จะดูแลเอง
ไม่
พี่คะทำเรื่องเวรคืนได้เลยค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ